สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำเสนอ เกี่ยวกับ การฟักไข่ แบบภูมิปัญญาชาวบ้าน และก็ มีไก่ญี่ปุ่น เลี้ยงโชว์พร้อม คาดว่าสิ จำหน่ายเป็นไข่คือกัน สำหรับไก่ญี่ปุ่น ตอนนี้ผมอยากให้เบิ่งไก่ญี่ปุ่นก่อนอายุ ก็ยังบ่ถึงเดือนดี นะครับ20 กว่าวัน นี่ครับ เฮ็ดเล้าไก่ เล้าไก่ญี่ปุ่น นี่เป็น ที่กกไก่ครับ นี่คือไก่ญี่ปุ่น20 กว่าวันครับ ตอนนี้กำลังกินอาหารเลย กิ๊ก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  อันนี้มามานี่มา ไก่ญี่ปุ่นตัวหน่อยนะครับ มี4 ตัว นี่ผมฟักเองครับ ซื้อไข่มาฟักเอง ใบละ50 บาท นะครับไก่ญี่ปุ่น กำลังขนปุกปุยสวยงาม มีการสับหญ้าเนเปียให้กินเป็นอาหารเสริม แล้วก็ให้อาหารไก่เล็ก แล้วก็น้ำดื่มที่สะอาดต้องเปลี่ยนทุกมื้อนะครับน้ำดื่ม นี่คือไก่ญี่ปุ่นเดี๋ยวทีนี้จะมาให้เบิ่งการฟักไข่ แบบภูมิปัญญา ฉบับชาวบ้าน นี่ครับ เดี๋ยวจะเบิ่งชัดๆไกลๆกว้างๆนี่จะเห็นได้ว่าเป็นถังธรรมดา ถังธรรมดาครับ มีสายไฟ โยงลงมา นี่นะครับ สายไฟโยงลงมา นี่ก็จะเป็นฝาพัดลมห้างนะครับ ฝาพัดลมที่ บ่ใส่แล้ว เป็นกรงเหล็กของมันนะครับ นี่ครับเป็นนี่คือผ้าคลุมไว้ เพื่อให้ได้รับความอบอุ่น เสมือนแม่ไก่ฟักเอง ไข่อยู่ในค่อยกลับ ไข่เรื่อยๆครับ กลับทุกมื้อ แล้วก็กลับมื้อละครั้งแค่นั้นเอง นะครับ อันนี้ก็ได้ฟักไปเมื่อวันที่ 5 มกราคม 60ครับ ที่นี่ อิหยังอยู่ข้างล่างไข่นี่ก็คือ ขันน้ำครับขันน้ำ ส่วนที่รองไข่ตัวนี้ก็คือฝาพัดลมคล้ายๆกันนี่แหละครับอีก มันจะมีด้านหน้ากับด้านหลัง ด้านหลังก็เอามา ไว้ข้างล่างแล้วก็เอาฟางนี่มา รองไว้รองไข่นะครับเพื่อให้ ไข่ได้รับความอบอุ่นที่ดี ส่วนขันน้ำอยู่ข้างล่างใต้ไข่ลงไปอีกก็คือ ให้มันเป็นปรับความชื้นครับปรับความชื้นของไข่ มันสมดุล เพื่อไข่ที่ ได้เบาะได้ เอิ้นว่าจั่งใดล่ะ ได้ลูกไก่จะได้ เจาะออกมาตามเปลือก นะครับ คาดว่า ประมาณ30วันครับ ไข่ชุดนี้ถึงจะเบาะออกมา อันนี้เป็น ไข่ของไก่ไข่ครับซึ่งผมก็มี พ่อพันธุ์ เป็นพันธุ์ไก่เนื้อ ผสมกับไก่ไข่แม่ไก่ไข่ เวลาที่จับไข่ที่เชฟแบบใดผมก็สิ สาธิตให้เบิ่งนะครับ นี่ก็จะมีเชือก โยงขึ้นไปนี่ เชือกโยงขึ้นไป แล้วก็มามัดกับ ฝาพัดลม เวลาเราสิ เปิดไข่เราก็จับเชือกมา จับเชือก แล้วก็ดึงนี่ขึ้นเลยดึงขึ้นเลย พอดึงขึ้น ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมา ดึงขึ้นมา ดึงมาเลยดึงมาเลยก็จะเห็น ครับ ก็จะเป็นไข่ไก่ ส่วนนี้ก็จะเป็นพัดลม นะครับ นี่พัดลม นี่ครับพัดลม ฝาพัดลม <laughs> ตัวที่ฝาพัดลม ประกอบกับหลอดไฟ ครับ ต้นก็เป็นไข่ไก่แล้ว ส่วนเวลาปิดเราก็ปล่อยลงมาเลย เนาะ ติดมา ปล่อยลงมา ปึ๊บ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 ปล่อยลงมาละปล่อยลงมาละ ปล่อยมาเนาะแขกมา ปิด ปึ๊บ นี่ครับ ปิดเรียบร้อย ปิดเรียบร้อย โอเคครับ